ของเล่นชุดนี้เป็นการต่อยอดมาจากซีรีส์ 1 2 3 Transformers และรวมอยู่ใน GoBot Continuity Family แต่ซีรีส์นี้เป็นการร่วมมือกับบริษัท Play School ในการผลิตของเล่น แต่ที่เหนือกว่า 1 2 3 Transformers ก็คือการที่ซีรีส์นี้มีการ์ตูนแอนิเมชันร่วมในการโปรโมทด้วยตั้ง 4 ตอน โดยเป็นผลงานของ Wang Film Production โดย 2 ตอนแรกจะแถมมากับชุดของเล่น ส่วน 2 ตอนหลังได้ออกอากาศทางโทรทัศน์ แต่ก็แค่ในรัฐนิวยอร์กและชิคาโกเท่านั้น โดยวางเนื้อหาให้หุ่นยนต์มีชีวิตจากดาวโบโทรโพลิสได้ลงมาช่วยมนุษย์โลก โดยมีสมาชิกที่ถูกเลือกมา 5 ตัว ได้แก่ Aerobot Speedbot Strongbot Beastbot และ Buzzarbot เพื่อตั้งทีมกู้ภัยในการรับมือกับภัยพิบัติต่างๆ ซึ่งภัยพิบัติพวกนี้ก็มาจากพวกโกบอทตัวอื่น ที่ลงมาสร้างความวุ่นวายให้กับชาวโลกซะเอง โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นซีรีส์ที่น่าสนใจ และมีการวางแผนการตลาดที่ดีขึ้น แต่ก็ด้วยความที่มันยังมีคาแรคเตอร์สไตล์การ์ตูนเด็กเล็ก มันจึงยังมีหน้าตาที่ดูตลกเด๋อดามากกว่าจะดูเท่ และด้วยความที่มันเป็นการ์ตูนที่โปรโมทออกมาแค่ 4 ตอนทำให้ไม่ได้รับความสนใจอะไรมากในวงการของเล่น แม้ว่าจะเป็นของเล่นที่มีคุณภาพดีเลยก็ตาม แต่แนวคิดของการเป็นทีมหุ่นยนต์กู้ภัยจาก 2 ซีรีส์นี้ ก็ถูกนำไปต่อยอดจนกลายเป็นซีรีส์ Rescue Bot ที่แม้จะยังรวมอยู่ในชุดซีรีส์ของ Play School Heroes ก็ตาม แต่กลับประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม โดยมีจำนวนตอนออกฉายถึง 104 ตอน และของเล่นที่จัดว่าขายดีพอสมควร จนสามารถมีภาคต่ออย่าง Rescue Bots Academy ตามออกมา ที่ดันล้มเหลวจนถูกด่าชิบหายซะงั้น